ผมยืนยันอุดมการณ์เดิม
พี่น้องเอ้ย
เมื่อ 4 ปีที่แล้ว หาดใหญ่ต้องเป็นเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวน่าลงทุน พ่อสอนไว้ว่าลูกบ่าวเอ้ย ถ้ามึงอยากบินสูงแบบอินทรี มึงอย่าไปคุกคีกับอีแรงกับพี่น้อง ผมจะไม่ยอมให้หาดใหญ่ตาย หาดใหญ่ตายมาเลยสาครนั้นตายก่อน ขอให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ มาร่วมกันพัฒนาเมืองหาดใหญ่ไปกับผม เพื่อนำความสุขของเรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนแปลงชีวิตไปกับเบอร์หนึ่งพึ่งได้กับพี่น้องด้วยการเข้าคูหากาเบอร์หนึ่ง
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่มาฟังการปราศัยในค่ำคืนนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโปรดให้ความไว้วางใจเหลือกพลตำรวจโทสาคร ทองมุณีพี่หลวงคอนเบอร์หนึ่งและทีมพี่หลวงคอนยกทีมโชคดีมีความสุขทุกท่านเดินทางปลอดภัยอย่าลืมพี่น้องครับเลือกนายกเบอร์หนึ่งสวัสดีครับ